ดูซิน้องลิซ่าได้กินปีโป้ของโปรดพี่อัญญาเนี่ยขนมปีโป้ใช่ไหมดูลิซ่ากินอ่ะ อัญญาอยากกินปีโป้ ไฟก็อยาก กินปีโป้ด้วยเหรอ
Se, se! Se.
ไฟก็อยากกินปีโป้ด้วยเหรอลูกไฟยังไม่เคยลองกินนะคะ อัญญาอยากกินปีโป้เหรอลูก อ่า
Hvad laver hun?
กินปีโป้เหรอลูก เอ้า ลูกัสก็กินปีโป้อ่ะ โอ้อยากกินปีโป้กับลูกัสจังเลยใหญ่เลยอยากกินปีโป้ใช่ไหมอยาก กินปีโป้
Ej, hvorfor har du åbne øjne?
อยากกินปีโป้เหรอไฟอ่ะ
Mor, vi skal se.
Anja, jeg skal bruge den til derpå.
Mor. Mm-hmm.
อ่ากินข้าวเสร็จแล้วก็มาทำกิจกรรมกันต่อนะคะ
Mor?
อัญญาบอกว่าจะจะวาดภาพนะส่วนน้องเฟียจะเป่า เอ่อฟองสบู่นะคะลูกโป่งฟองสบู่
Hvad var det?
นี่หยังอ่ะ นี่หยังก็ตกใจเท่าแก่นี่หยังอ่ะ ฮะ
Der var kommet hurtigt fugle
อ๋อ
henover her mange fugle.
ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะช่วงเทศกาล อีสเตอร์แล้วนะคะหรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็จะแปลเป็นช่วง เป็นเทศกาลไข่กระต่ายประมาณนี้นะคะแต่ที่นี่เขาจะเรียกว่า
Mor, tegn. Mor, tegn, du skal...
เทศกาลอีสเตอร์นะคะ
Du skal...
นายถ้าเป็นภาษาเดนมาร์กจะเรียกว่า påske นะคะถ้าเป็นภาษาอังกฤษหรือว่า ทางสากลก็จะเรียกว่าเทศกาลอีสเตอร์นะคะภาษาไทยเราแปลเป็นเทศกาลไข่กระต่ายนะคะก็จะมี ไข่ ช็อกโกแลตขายเยอะแยะมากมายเลยค่ะมีทั้งไก่น้อยไก่ใหญ่แล้วก็มีกระต่ายนะคะพี่น้องส่วนมากก็จะทำเป็น
Nej, det er min sæbeboble. Hvis du ikke bliver sur,
เป็น สีที่เป็นสีสันโดดเด่น
så, så må du ikke få min sæbeboble.
ของเทศกาลนี้ก็คือสีเหลืองนะคะ
Men jeg skulle bruge den til derpå.
แล้วก็จะ มีไข่แล้วก็จะมีกระต่ายแล้วก็จะมีไก่นี่นะคะเป็นสัญลักษณ์นะคะ
Må du ikke.
En ice cream til dig.
เทศกาลอีสเตอร์นี้ เราก็จะได้หยุดนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวก็จะพา เด็กๆหยุดนะ
Nej, du skal spise den.
คะ
Det gør jeg også, min hånd spiser.
โรงเรียน ปิดนะคะแม่ก็ได้หยุดด้วยค่ะ
Så tegn!
โอเคไอ้เนี่ยวาดเลยเดี๋ยวหมูไปอาบน้ำ
Først tegn efter mig kun. Jeg skal lave en lille ting.
อันนี้ชอบวาดรูปเหรอ
Jeg skal bare lave en lille ting.
อ่า พูดไทยให้ฟังหน่อยได้ไหม วิทแลนด์นะ อืม
Jeg ved ikke.
พูดไทยท่องกอไก่หรือว่านับเลขหรือว่าอะไรก็ได้
Hvad farver?
ฟ้าสีเหลือง
Siløren, hvad er det?
สีเหลืองคืออะไรอ่ะ
Gul.
เย้เอาสีเขียวอ่ะ
Blå.
เออเออเออ
Grøn.
เย้
Oh, jeg tror lige, det var grøn, men så tager jeg bare blå.
โอเคสีแดงอ่ะ
Blå.
Sort.
แอนย่า
Lilla, lilla.
ไหนไหนไหน
Lyserød.
ไหนไหน
Rød.
ย่าสีส้มอ่ะ
Ah, orange.
โอเค
Uh.
เอาไฟอะไม่ทายสีจ้ะแล้วก็สีขาวอะลูกสีขาว
Lilla.
อืมอืม
Blå.
อืมอืม
Anja.
Lyserød.
อืมอืม
Anja.
Brun.
ยืด
Ej.
ไฟทำหกอีกแล้ว อ่ะ
Men du skulle jo stikke den, som jeg lærte mig på.
เอา
Nej, jeg har ikke tid til det.
Jo.
Nej, jeg har ikke.
Jo.
เอาเอาใหม่เอาใหม่ไฟอะบอกว่าให้พี่เนี่ยทำอะไร ให้ stick finger in เหรอ โอเค Kan du prøve
Jeg, nej, jeg gider ikke.
Jeg skal have noget andet.
โอเคเดี๋ยวแม่ stick finger
Hun taber alt, jeg har. Hun taber bare hendes tre gange. Nu har hun tabet fire gange.
อ่าอ่าโอเค ไฟไปให้ฟ้าซิกให้ไปเป่าได้ไหมลูกโอ้โอ้
Mor?
ไอ้เนี่ยโอ้ไฟเก่งยังโอ้โอเค
Mor? Nu?
อะไรเนี่ย
Nu?
อ่าโอเค
Hvad tror du, det er?
ลูกโป่ง
Hvad?
ลูกโป่งบาลอง
Slikpind? Eller hvad?
บาลอง
Nej.
โอเคแอนยาแล้วสีอะไรนะแอนยาสีชมพูอะลูก
Ej, lyserød.
โอเคอ่าสีม่วงอะลูกสีม่วง
Lille.
เออ
Jeg spiser en
อหย่างอีก
sæbeboble sådan her.
เฮ้ยไม่กินไม่ได้กินไม่ได้นะอย่าไปกินนะ
Mor, se! Ej.
ฟายาอย่ากินนะฟายาอย่ากินนะลูกฟายากินเซเบอร์บอเบอร์เหรอ
Det må man ikke.
And yes, yours.
Hun startede.
ไอ ฮะ
Hun har startet.
เนี่ยมันทำไมกินทำไมอ่ะเนี่ยไปกินตามน้องทำไมอ่ะ
Jeg spiste igen.
ฮะ
Jeg spiste igen.
ไหนดูซิฟายาอย่ากินนะลูกไฟกินทำไมอ่ะ
Fordi ja, det er lækkert.
เออกินยังไงอ่ะ
Hun gør sådan her.
ยังไงนะอืม
Lige ved.
เออ ไฟอยากกินนะ โอเคลาพี่น้องไปก่อน อันนี้จ๋าบอกฝากช่องได้ไหมคะ
Jeg spiser igen.
พี่อัญญาจ๋าฝากช่องค่ะลูก
อย่าลืม ไหนอีก พี่น้องจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ
ไหว้สวยๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวยๆ โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเค ทีนี้ก็ฟายานะคะ ฟายาจ๋าฝากช่องค่ะ เออ
Um.
เออ ฟายาอยากกิน <laughs> ฟายาอยากกินนะลูก ฟายาจ๋า น้องฟายาฝากช่องได้ไหมคะ ฟายาบอกอย่าลืมเร็ว อย่าลืมเร็ว
Nej.
ฟายาบอกอย่ายืมก่อนเร็ว
Det smager ikke noget.
Kan du sige bye bye ก็ได้ Kan du sige bye bye
Bye bye.
Lollipop, lollipop, ooh,
บายบาย
lollipop, lollipop,
อายิ้มหวานก่อน บ๊ายบา
Bye
lollipop,
ย
bye.
lollipop, lollipop.